สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกับ GEEJI FORD JEEDJAD กันอีกแล้วนะคะ แล้วก็วันนี้ค่ะจี้ก็มารีวิวรถอีกแล้วนะคะ แล้วรุ่นที่จี้จะรีวิววันนี้แน่นอนค่ะ นั่นก็คือรุ่น ฟอร์ดเรนเจอร์ XLT นั่นเอง คันที่อยู่ด้านหลังของจี้คันนี้นะคะก็คันที่จี้จะรีวิววันนี้บอกได้เลยว่าแต่งเนี่ยโหดมากๆเลยนะคะสำหรับลูกค้าสายออฟโรดเนี่ยจะต้องถูกใจอย่างแน่นอนนะคะ แล้วก็คันที่จี้จะรีวิวนะคะ ก็คือเจ้า XLT นะคะ ตัวสี่ประตูยกสูงนะคะ คันสีแดงที่อยู่ด้านหลัง เดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่าค่ะว่าจี้แต่งอะไรให้กับลูกค้าบ้างนะคะ มาดูด้านหน้ากันเลยค่ะสำหรับตัวด้านหน้านะคะ ตัวฝากระโปรงนะคะ ตัวนี้ก็จะใส่เพิ่มในส่วนของสกู๊ปนะคะ แล้วก็สกู๊ปทรงที่ที่ติดให้ลูกค้าเนี่ยก็คือจะเป็นทรงเตี้ยนั่นเอง ก็จะเป็นสีดำเงาตัดกับสีดำด้านนะคะ เพื่อให้รถเนี่ยดูมีมิติความสวยงามตรงฝากระโปรงนะคะ แล้วก็ตัวด้านหน้าค่ะ เราก็ทำการเปลี่ยนยกเซตเลยนะคะ ตัวนี้เปลี่ยนแปลงเป็นหน้า F หนึ่งห้าศูนย์ แบบกระจังหน้าใหญ่นะคะสำหรับตัว FORD Ford ตัวนี้นะคะ ก็จะใส่ให้เป็นสีดำด้านนะคะ ซึ่งตัวนี้ลูกค้าสามารถเลือกสีให้เป็นสีทูโทน สีแดงตัดกับสีดำ สีขาวตัดกับสีดำ หรือจะเลือกเป็นสีเดียวแบบนี้ก็ได้นะคะสำหรับชุด F หนึ่งห้าศูนย์ เนี่ยก็จะมีเจ้ากระจังหน้ามาให้ พร้อมกันชนด้านล่างตรงนี้นะคะ ที่เราจะเป็นชุดที่มาพร้อมกับชุด F หนึ่งห้าศูนย์ เลยนะคะ ต่อมามาดูที่ตัวไฟค่ะ สำหรับตัวไฟนะคะ ไฟเดิมๆของรุ่น ฟอร์ดเรนเจอร์ XLT นะคะ จะเป็นไฟแบบโปรเจคเตอร์ แต่ว่าคันนี้ค่ะ ลูกค้าเห็นไหมคะ ติดเพิ่มในส่วนของไฟมัดแตงนะคะ เจ้าสามขีดตรงนี้นั่นเองนะคะ ก็ไม่ว่าจะรุ่นไหนก็สามารถใส่ไฟมัดแตงให้กับลูกค้าได้ แล้วก็มีการใส่ชุดครอบอ่าชุดครอบไฟนะคะ เป็นสีดำด้านค่ะ สำหรับตัวด้านข้างนะคะ ก็จะมีซุ้มล้อมาให้ ซึ่งซุ้มล้อนี่ก็จะเป็นชุดเดียวกับชุด F หนึ่งห้าศูนย์ เลยนะคะ ก็จะเป็นแบบไม่มีหมุดนะคะ แต่ว่าเราก็จะมีแบบเป็นรอยหมุดหลอกเอาไว้ หรือลูกค้าอยากจะได้แบบมีหมุดก็สามารถทำได้เหมือนกันนะคะ ต่อมามาตัวที่แม็กยางนะคะสำหรับแม็กตัวนี้เป็นแม็กขนาด สิบแปด เลยนะคะ ลูกค้า ลูกค้าคนไหนที่ชอบแบบแม็กใหญ่ๆเนี่ยก็ขนาด สิบแปด เนี่ยก็จะเป็นขนาดที่ใส่แล้วเหมาะกับตัวรถมากๆเลยนะคะ แล้วก็ตัวยางที่ใส่ให้เนี่ยก็เป็นยางแฮนคุกนะคะสำหรับลูกค้าที่ชอบความนิ่มนะคะ แนะนำเลยว่ายางแฮนคุกแล้วก็ขนาดที่จี้ใส่ให้กับคันนี้นะคะ ก็จะเป็นขนาด สองหกห้าทับหกสิบ อาร์ สิบแปด นั่นเองนะคะ โอ้โห ถือว่าสวยงามมากๆเลยนะคะ แปลงจนลืมไปเลยว่านี่คือรุ่น XLT สำหรับตัวด้านข้างนะคะ ไม่ว่าจะเป็นชุดครอบไฟ ชุดครอบไฟ ชุดครอบแก้มนะคะ ก็ใส่ให้เป็นสีดำด้านค่ะ โอเค ต่อมาก็ตัวมือจับกับเบ้ากันรอยตัวนี้สำคัญมากๆ ไม่ใช่แค่สวยงามอย่างเดียว แถมมีประโยชน์ไว้กันรอยเวลาเราถือกุญแจถือเหรียญรอยเล็บได้หมดนะคะสำหรับตรงนี้ แล้วก็ตัวด้านบนหลังคาค่ะ ด้านบนนะคะที่ใส่เป็นตัวราวหลังคาแบบสีดำด้านค่ะ เพราะว่าชุดเนี้ยคันนี้นะคะแต่งแบบแนวโหดมากๆ เพราะฉะนั้นจึงเหมาะกับสีดำนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูด้านข้างนะคะ เดี๋ยวไล่ให้พี่ตากล้องไล่ดูด้านข้างเลยสำหรับลายสติกเกอร์นะคะ คันนี้ที่ติดให้เนี่ยก็เป็นลายของ Raptor นั่นเองนะคะ ก็เพิ่มสติกเกอร์ในส่วนของ สี่คูณสี่ เพิ่มเข้าไปนะคะ ลูกค้าสามารถเลือกลายสติกเกอร์ได้มากกว่า สามสิบถึงสี่สิบ ลายเลยนะคะ ล้อหลังก็เหมือนกันนะคะ ใส่ซุ้มล้อแม็กยางให้กับลูกค้า นี่แต่งตัวหล่อแล้วรองเท้าก็หล่อด้วยนะคะ roll bar ตัวนี้เป็นของ Hagen นะคะ ก็จะมีสัญลักษณ์ สี่คูณสี่ ตรงนี้ด้วยนะคะ ก็ถือว่าราคาแล้วก็ในส่วนของชุดแต่งเนี่ยก็ถือว่าสวยงามคุ้มกับราคารถมากๆเลยนะคะ แล้วก็แข็งแรงสามารถใช้งานได้จริง มาพร้อมกับไฟเบรกนะคะ ไฟส่องกระบะท้าย เพราะว่ารุ่น XLT เนี่ยจะมีไฟส่องกระบะท้ายด้วย ซึ่งรุ่นนี้ก็สามารถเชื่อมต่อแล้วก็สามารถใช้งานได้นะคะ ไม่ได้ตัดอะไรทิ้งไปเลยถึงแม้ว่าจะมีการใส่ชุดแต่งนะคะ ต่อมามาที่ด้านท้ายค่ะสำหรับตัวด้านท้ายนะคะ มากันที่ไฟด้านท้ายสำหรับไฟดวงนี้นะคะ ที่เคยรีวิวไปแล้วติดไว้กับ Wildtrak นะคะ แต่ว่าคันนี้เอามาติดกับ XLT ก็คือไฟ เอฟ เอ็กซ์ โฟร์ จากอเมริกานะคะ เป็นแบบจากอเมริกาเลยนะคะ ลูกค้าคนไหนที่อยากจะติดไฟแบบนี้นะคะ ก็จีก็สามารถทำให้ได้นะคะ โอเค ต่อมามาที่ตัวกันชนท้ายค่ะ สำหรับตัวกันชนท้ายตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นของ Outlander นะคะ ตัวนี้จะเป็นแบบใหม่ปี สองพันยี่สิบ เลยนะคะสำหรับตัวกันชนท้ายเดิมของเจ้า XLT เนี่ยก็จะเป็นทรงห้างนะคะ มาพร้อมกับเซ็นเซอร์ถอยทั้งหมด สี่ จุด ตัวนี้เราก็ไม่ได้ตัดทิ้งไปนะคะ ยังอยู่ทั้งหมด สี่ จุด แต่พิเศษสุดๆเลยสำหรับคันนี้ก็คือจะมีเจ้าอันนี้จะเป็นไฟถอยนะคะ มาพร้อมกับห่วง สีแดงนะคะ แล้วก็คันนี้มีการติดเพิ่มในส่วนของห่วงลากจูงให้กับลูกค้าด้วยนะคะ แล้วก็ป้ายคันนี้ปกติจะแถมเป็นสีขาว คันนี้ติดให้เป็นป้าย performance สีดำได้เลย ลูกค้าสามารถเลือกได้นะคะว่าจะเอาเป็นสีดำหรือว่าสีขาว และสุดท้ายค่ะสำหรับตัวครอบมือจับนะคะ ครอบมือจับแล้วก็ครอบเบ้ากันรอยเนี่ยที่ติดให้เป็นแบบครอบดาบนะคะสำหรับคันนี้ก็คือดูสวยเต็มมากๆเลย แล้วก็ตัวสติกเกอร์เนี่ยก็สาดมาถึงสาดโคลนมาถึงด้านหลังเลยนะคะ แปะให้ลูกค้าเรียบร้อยเลยสำหรับใครนะคะที่อยากจะออกรถ อยากจะแต่งรถสไตล์นี้นะคะออฟโรดสายลุยนะคะ อย่าลืมโทรมาสอบถามข้อมูลตามเบอร์ที่จี้ขึ้นไว้ให้ ศูนย์หก ห้า หก สี่ แปด ห้า หก ห้า หก GEEJI FORD JEEDJAD ก่อนจากกันวันนี้ค่ะ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้กับช่อง GEEJI FORD JEEDJAD ด้วยนะคะ วันนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ